มาแล้ว ยกเสาเอกขึ้นแล้ว อ้าว เจ๊ เจ๊ช่วยสิเจ๊ เจ๊
ดังๆ สิหนู
อ้าว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ฮิว อันนี้เสาเอก เสียดายไงไม่ได้หาเครื่องไฟมา
เอายาวลงก่อน
เสาเอกมาแล้ว เดี๋ยวหลานก็มา สำคัญจะเอาอะไรให้หลานกินล่ะเนี่ย เอาตังค์มาปลูกบ้านกันด้วย อ๋อ มีกล้วยแล้ว กล้วยกับอ้อย
กล้วยกับอ้อยไงล่ะ
นี่
แม่ก็กินกล้วย หลานก็กินกล้วย
ว้าย สวย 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 โจ๊ะ โจ๊ะ โจ๊ะ
สวยไงก็รวย
อ้าว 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 เอาความรวยขึ้นบ้านแล้ว โห โห โย โย ฮิว โห ฮิว ฮิว
รวย รวย
รวย รวย รวย สวยงาม สวยงาม ถั่วงา ถั่วงา หว่าน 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 หว่านโคนเสาแล้วหว่านรอบๆ นี่มั่งลูก ไม่ได้ขึ้น
งามเหมือนถั่วเหมือนงา แล้วก็ว่าไปลูก สองคนช่วยกัน ช่วยกัน เออ ช่วย
ยกเสาเอกร้านผมเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวยกเสาเอกบ้านบ้าง
เอา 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 เดี๋ยวไปช่วย ไปช่วย
เดี๋ยวลูกเมียกลับแล้วผมว่า
แล้วก็ว่าไปลูก
อยู่กับ
ว่าสิ่งดีๆ อ่ะ
อ้าว พูดดังๆ ลูก โรยไปเยอะๆ พูดดังๆ เสียงดังๆ ฟังชัดลูก โรยรอบรอบนอกมั่งนะลูก ให้รอบๆ บ้านนะลูก ค่อยๆ โรยลูก
เออ ต้องไปด้วยกัน เออ ช่วยกัน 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 เออ ช่วยกันหา ช่วยกันกิน
ช่วยกันหา ช่วยกันกิน
สบายแล้ว สบายแล้ว
สวย สวย สวย
เดี๋ยว 100 วัน ไอ้นั่น วันทำบุญจัดให้หนักกว่านี้
วันทำบุญน่ะ เต็มที่ดิ ว่าเต็ม แต่เครื่องขยายมาก่อน 3 วันน่ะ
เออ เดี๋ยวกูร้องก่อนเลยนะ
จ้างเล่นไม่เท่าไร แต่จ้างเลิกนี่หนักหน่อย ไป อันนี้พื้น แถวไอเนี่ยบ้านยายพินก็จะมียกเสาเอกกันอยู่แล้วก็ถ้าปลูกบ้านเดือนนี้มันจะดีอย่างเดียวว่ามันจะไม่เสี่ยงฝนจ้ะ ถ้าปลูกเดือนถ้ายกเสาเอกเดือน6อ่ะ ถ้ายกเสาเอกเดือน6บางทีฝนมันตกมันการก่อสร้างมันก็จะลำบากใช่ไหมล่ะ มาเดี๋ยวถามสัมภาษณ์ผู้รับเหมากันสิ ผู้รับเหมาเนี่ย ใครสนใจติดต่อได้นะบ้านยายพินทำก็ใช้ผู้รับเหมาคนนี้รูปแล้วผู้รับเหมารูปหล่อแห่งของกบเนี่ย กี่เดือนเสร็จเนี่ย
ประมาณ สิ้นปี
สิ้นปี งบประมาณการสร้าง3 ปีน่ะสัญญา สิ้น
วันนี้ นี่
ตกปีไอ้สงกรานต์ได้นี่ไหมได้ขึ้นบ้านใหม่ไหมแล้วพี่ก้าวสงกรานต์ได้ขึ้นบ้านใหม่ไหมโรยรอบนอกมั่งลูกมันได้งอกเนี่ยดินใหม่ๆอ่ะ
นี่ครับ
หว่านอย่างหว่านปุ๋ยอ่ะหว่านปุ๋ยข้าวอ่ะโรยข้างรอบแล้วเต็มมันได้ขึ้นบ้านจะได้สวย
แหมไม่ต้องกลัวงานเราเร็วเกินคาดนะเนี่ย
เนาะ จ้ะ
จริงๆแล้วมันทำมันเนี่ยพี่ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
สวยเนาะ สวยจริง
อ้าวไม่
เดินไม่ไหวเดินไม่ไหว
สวย
<laughs> แล้วกวางยายพูด <laughs> ลูกไผ่ยายพินเดินเกาะลูกชายไม่ทันแม่ยายพินบอกแหมเวลากลางคืนละเวลากลางคืนละ ไม่ปล่อยให้ห่างเวลากลางวันแล้วเนาะ
เราพูดสิ่งที่จริง ไม่ต้องกลัวมันเคืองใครอยากเคืองก็เคืองดิเราไม่เคืองอ่ะ
<laughs>
เราไม่เคือง
ถูกใจไหม เนาะ
เนี่ยมันนี่ด้วย
เนี่ย อุ้ยผู้รับเหมานี่โอ้โหปิ๊กปิ๊กปิ๊กเลยจิ๊บ จริงอ่ะเดี๋ยว ที่มางานไม่รู้จักดูกันเนี่ยสองอยู่บนเนี่ยงวดเนี้ยมาแน่สองบนเนี่ย สองบนนี่มาแน่ แล้วดูล่างก่อนสองบน ไม่ดูกันเองเนี่ยล่างมีอะไรล่ะเนี่ย
อ้าวข้างล่างก็มีเงิน
สองอยู่บนล่างมีกี่อันหมายนับติตาดีๆห้าอยู่ล่าง สองอยู่บนห้าอยู่ล่าง สองอยู่บนห้าอยู่ล่างกลางๆจะเอาอะไรก็เอาเลยเนี่ย ฮะ งวดนี้ไงสองบนน่ะห้าล่างนะเห็นอยู่เนี่ยทูบให้แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูตัวเลขส่องชัดๆที่เรามาแล้วอ่ะ เนี่ยวิข้าวมาดูนี่เจ็ดชัดๆเลยเนี่ยมาเป้งๆเลยเนี่ยเจ็ดชัดๆเลย เนี่ย
น้องกูนี่มัน
เจ็ดเป้าเนี่ยเจ็ดหรืออะไรเนี่ย
เอ้ย
เนี่ย
จำนำเมียแทงได้ไหมวะ
จำนำเมียแทงได้แต่แทงเมีย จำนำเมียแทงเมีย
ไหน
แกอย่าถูกตรงๆนะตรงๆจะแทงไม่ไหวไม่ไหว
ไหน
ถ้าแกแทงเมียถ้าตรงๆแล้วโอ้แกแทงจ่ายไม่ไหวแล้วนะพี่หนอง
ไหนตัวไหน
7ป่ะเนี่ย เลข7ป่ะ
เออ
เนาะ7เนาะ
ใช่
ไม่พอหรอก
ก็นี่ตะวันมา
7มาเนาะ7มาแน่เนี่ยนะว่า
ไม่พอหรอก
ฮะ
เออ7แน่
ใช่ป่ะ
7 7นะ7แล้วก็มี2 2บนแน่ๆละชัดๆเนี่ย
ถ้าจำนำเมียแล้วไม่พอแน่ไม่พอแทงแน่
ตายเกลื่อน ตายเกลื่อน
เห็นไหม เดี๋ยวพินหาเลขให้แล้วนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
แต่กูไม่เอามึงไม่ไหว กูดินไม่ไหวแล้ว
สวยเจงสวยเจง อะไร
คิด
ใช่
ไปก็ น้ำกระจาย
เต้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เนาะ
ใช่มันยก
ขุดข้างล่างสักห้องหนึ่งนะสองห้องคู่นะถ้าก็ติดกระจก
คืน คืนเนี่ยเดี๋ยวดูลูกดูไม่ได้แล้วต้องออกนอกบ้านไหม
ทำไมมึงคิดไงแล้วไม่เห็นใจ
แกก็ติดพื้นกระจกสิแกก็แว้นไปกระจกไอ้ขนาดสูงๆก็บนภูเขาก็ยังมีกันได้แล้วกระจกอะไรอ่ะห้องพื้นกระจกแกทำสักห้องหนึ่ง แกก็ไม่ต้องให้พี่ขาวมีไหมกระจกทำพื้นอ่ะเขาจะทำห้องใต้ดินเป็นห้องแมวเนี่ย และพื้นข้างบนเป็นกระจกมี
แหมสั่งจากประเทศนอกเดี๋ยวข้างล่างสูงเข้าไปเลย ต้องรอเรือมา
ต้องเรือรอเรือเข้า
ต้องรอเรือ
รอให้ เนี่ยพูดถึงขุดเนี่ยนะแล้วทำพื้นกระจกนะกลางคืนก็นอนมาส่องดู เนาะทำได้เลยเนี่ยเนาะ
ไม่เสียพื้นที่แหละ
อ้าว แต่ถุนน่ะไม่ต้องกลัวไว้แมวไว้หมาได้เลย
อืม
มึงทำบุญบ้านเนี่ยนะพวกมึงต้องขับกลับกันมั่ง
อ้าวพูดเรื่อง
โน่นโน่น ผมแดง นั่นน่ะมึงต้องส่ง มาก่อนสัก3 วัน
ขึ้นบ้านใหม่อะเหรอ
มีห้องตรงเข้าอ่ะ ตรงประตูนู้นนะที่เราคุยกันไว้อ่ะ ตรงเนี้ย ไว้มุดไว้ของได้สบายตรงห้องเนี้ยห้องเลี่ยมๆเนี่ย
ห้องเหลี่ยมๆนะ
แล้วตรงมุมนู้นน่ะชุดหนึ่ง เข้าสองที่เข้าใจไหม ถ้าแกซื้ออ่ะแกต้องดูสีด้วยแกจะเอาสีอะไรแกต้องเลือกไว้ซิงด้วย ซื้อมา3 ชุด บางคู่นะ ไหนซื้อมา3 ชุดเลยหรือจะซื้อมา10 ชุดกูใส่แม่งหมดนะ
ฮะสวยไหม
สวย
สวยเนี่ยก็สวยนะ
ถ่ายให้ลูกสาวดู
ใส่มึงทะแนะเขานะมึงต้องทำฟรีนะ
แล้วซื้อไปเท่าไหร่กูทำเท่านั้น